สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุดยุ่งแล้ว บิ๊กตู่ยกเลิกฉีดวัคซีนโควิดจากแอสตราเซเนกาหลังชาติยุโรปสั่งงด หลังเดนมาร์กบวก 6 ชาติ EU สั่งระงับฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาชี้ทำลิ่มเลือดอุดตัน โดยเมื่อวันที่ 12 มีนาคม ปี 2564 จากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีกำหนดฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาในวันนี้ โดยมีรัฐมนตรี 11 ราย รวมถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ติดภารกิจไม่เข้าร่วมฉีดในวันนี้บางรายมีโรคประจำตัว ต้องได้รับผลการยืนยันก่อน โดยเมื่อเวลา 8:20 น.นายแพทย์อภิชาติ วชิรพันธ์ ผู้อำนวยการสถาบันบำราศนราดูรได้แถลงขอเลื่อนการฉีดวัคซีนวันเดียวกันนี้ ได้มีการยืนยันจากแพทย์หลังการประชุมเพื่อสรุป หลังมีรายงานข่าวว่าประเทศแถบยุโรป 6 ประเทศระงับฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเนื่องจากอาจทำให้ลิ่มเลือดอุดตัน โดยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชางดการรับวัคซีนดังกล่าวแล้ว และทางกระทรวงสาธารณสุขจะมีการแถลงข่าวยืนยัน ในเวลา 9 นาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตลอดช่วงเช้าวันเดียวกันนี้ก่อนที่จะมีการประกาศเลื่อนการรับวัคซีนของนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข และคณะแพทย์ได้ทยอยเดินทางมาเตรียมความพร้อม และคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ได้ประชุมกันตั้งแต่เวลา 6:30 น.อย่างเคร่งเครียด โดยในส่วนของพลเอกประยุทธ์นั้นยังคงรออยู่ที่บ้านพักโดยมีกำหนดเวลา 8:30 น.จะเดินทางมายังสถาบันบำราศนราดูรแต่เมื่อคณะแพทย์ได้ผลสรุปว่ายังไม่ควรที่จะดำเนินการฉีดวัคซีนจากแอสตราเซเนกาจึงได้มีการแจ้งไปยังนายกรัฐมนตรี ซึ่งพลเอกประยุทธ์รับทราบและเปลี่ยนกำหนดเดินทางเข้าปฏิบัติภารกิจที่สำหรับรัฐบาลในช่วงเช้าทันที โดยก่อนหน้านี้รอยเตอร์ได้รายงานเมื่อวันที่ 11 มีนาคมว่าองค์การสุขภาพเดนมาร์กหรือ DHA ซึ่งเป็นหน่วยงานสูงสุดของด้านสาธารณสุขของทางการเดนมาร์กสั่งให้ระงับการฉีดวัคซีนที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดร่วมกับบริษัทแอสตราเซเนกา หลังจากมีรายงานว่ามีกรณีที่ผู้ได้รับวัคซีนเกิดภาวะลิ่มเลือดขึ้นหลายราย รวมทั้งผู้ได้รับวัคซีนรายหนึ่งในเดนมาร์กเองด้วย รายงานข่าวระบุว่าในการแถลงข่าว DHA ไม่ได้ระบุว่ามีรายงานการเกิดลิ่มเลือดขึ้นในผู้ได้รับวัคซีนกี่ราย แต่ก่อนหน้านี้ในประเทศออสเตรียได้สั่งระงับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาไว้เป็นการชั่วคราวเป็นเวลา 14 วัน เพื่อสอบสวนกรณีที่ผู้รับวัคซีนรายหนึ่งเสียชีวิต หลังจากเกิดการแข็งตัวของเลือดผิดปกติ ในขณะที่อีกรายล้มป่วยด้วยภาวะลิ่มเลือดอุดกั้นในปอด โดย DHA ระบุเพียงว่านอกจากเดนมาร์กแล้ว มีอีก 6 ประเทศในสหภาพยุโรปหรือ EU ที่ระงับการใช้วัคซีนเดียวกันนี้ไว้ก่อนในเวลานี้ นายโซเรน บรอสตอม ผู้อำนวยการ DHA ระบุว่าคำสั่งครั้งนี้เป็นการสนองตอบต่อรายงานที่ว่าอาจมีผลข้างเคียงร้ายแรงเกิดขึ้นได้จากทั้งในเดนมาร์กและในชาติ EU อื่นๆ โดยไม่ขอให้รายละเอียดเกี่ยวกับผู้ป่วยที่เกิดภาวะลิ่มเลือดในเดนมาร์กแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทางแอสตราเซเนกาได้ออกมายืนยันว่าวัคซีนของตนผ่านการผลิตที่มีการควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวดและไม่มีรายงานการยืนยันว่าวัคซีนก่อผลในทางลบร้ายแรงให้กับผู้รับวัคซีนโดยย้ำว่าได้ติดต่อกับทางออสเตรียเพื่อให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่กับการสอบข้อเท็จจริงดังกล่าวทางด้านสำนักงานแพทย์แห่งยุโรปหรือ EMA ที่ดูแลด้านสาธารณสุขของ EU แถลงเมื่อวันที่ 10 มีนาคมนี้ว่ายังไม่มีหลักฐานบ่งชี้ถึงการเชื่อมโยงระหว่างวัคซีนตัวนี้กับผู้ป่วยจากการเกิดภาวะลิ่มเลือดทั้งสองรายในออสเตรียในเวลานี้โดยชี้ว่าการเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันในผู้ที่ได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกานั้นไม่ได้มีสัดส่วนสูงกว่าการเกิดภาวะเดียวกันในประชากรทั่วไปแต่อย่างใดโดยพบเพียง 22 รายจากจำนวนประชากรที่ได้รับวัคซีนไป 3 ล้านรายณวันที่ 9 มีนาคมเท่านั้นซึ่งล่าสุด ที่กระทรวงสาธารณสุขได้มีการแถลงข่าวโดยศาสตราจารย์นายแพทย์ยง ภู่วรวรรณได้กล่าวว่าสำหรับการเลื่อนการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ไม่ได้บอกว่าวัคซีนไม่ดีหรือมีปัญหาแต่เพื่อดูสถานการณ์ให้พิสูจน์ว่าเกี่ยวข้องหรือไม่ เฉพาะรุ่นนั้นหรือไม่เพราะรู้ว่าวัคซีนที่ใช้ในยุโรปกับที่เราใช้คนละรุ่นกันเพราะของยุโรปใช้ที่ผลิตในยุโรปของเราได้จากโรงงานในเอเชียเราชะลอเพื่อตรวจให้แน่นอนและไทยไม่ได้เป็นประเทศเสี่ยงสูงการชะลอฉีดไป 5-7 วันหรือ 2 สัปดาห์ก็ไม่ได้เกิดผลกระทบอะไร แต่เพื่อความปลอดภัยคณะกรรมการเห็นว่าควรให้ชะลอก่อนและรอผลไม่ได้บอกว่ายุติการฉีดโดยการแข็งตัวของเลือดปัจจัยสำคัญคือเชื้อชาติคนยุโรปและแอฟริกันเป็นมากกว่าเอเชียพันธุกรรมมีส่วนเกี่ยวข้องแต่เหตุการณ์แข็งตัวของเลือดไม่เคยเกี่ยวข้องกับวัคซีนตัวใดมาก่อนแต่วัคซีนตัวนี้เป็นวัคซีนใหม่หรือมาดูส่วนผสมในตัวยาในนั้นไม่มีตัวยาไหนที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ไปกระตุ้นการแข็งตัวของเลือดผิดปกติไม่มีแต่เป็นการศึกษาด้านระบาดวิทยาเท่านั้นที่มีคนไข้ขึ้นมาก็ต้องไปศึกษาเปรียบเทียบในภาวะปกติที่ไม่ฉีดวัคซีนอุบัติการต่างกันหรือไม่ถ้าไม่ต่างกันก็คล้ายเป็นโรคร่วมที่เกิดขึ้นขณะฉีดวัคซีนทั้งนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดในไทยไทยเราคงไม่ต้องไปสอบสวนแต่เกิดในเดนมาร์กออสเตรียก็ต้องรอให้เขาสอบสวนถ้าไม่เกี่ยวกับวัคซีนก็จบถ้าเกี่ยวกับปัจจัยอะไรบ้างและปัจจัยนั้นเกี่ยวกับบ้านเราหรือไม่ถ้าไทยเรามีปัจจัยก็ต้องดูว่าเสี่ยงแค่ไหน พูดง่ายๆก็คือประเทศไทยไม่ต้องทำอะไรดูข้อมูลเขาก่อนและเชื่อว่าจะออกมาใน 1-2 วันนี้เมื่อออกมาแล้วคงมาหารือกันอีกครั้งและเชื่อว่าได้เดินหน้าแน่นอนศาสตราจารย์นายแพทย์ยงกล่าวโดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ยกเลิกอยู่นั่นแหละเอาจริงๆนะปกติก็ไม่มีความน่าเชื่อถืออยู่แล้วนี่ก็ยิ่งเพิ่มความไม่น่าเชื่อถือเข้าไปใหญ่กันอีก ลองให้เอกชนนำเข้าดีไหมรัฐนำเข้าแบบผูกขาดบริษัทเดียวที่ใครๆก็ไม่กล้าแข่งและเป็นไงล่ะผู้นำถอยกันไม่เป็นขบวนไม่กล้าฉีดทีนี้ก็คงจับชนชั้นล่างฉีดใช่ไหมล่ะ ประชาชนต้องตายก่อนหรืออย่างไร ล้มเหลวทางด้านความคิดเอาแต่ความคิดของพวกตนเองผู้นำกับทีมรัฐบาลชุดนี้นี่คือผลงาน หรือแล้วไม่ยอมเปิดโอกาสให้เอกชนมีสิทธิ์ในการซื้อวัคซีนโง่แล้วก็อวดฉลาดไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องอื่นคงเป็นเหมือนกันหมดเวรกรรมของประชาชนที่ได้ผู้นำแบบนี้ รู้อยู่แล้วว่าวัคซีนมีปัญหาไม่ได้มาตรฐานก็ยังส่งมาพอถึงตาตัวเองกลัวฉีดให้คนอื่นนี่เต้นโยงโยงโยงนี่แหละผู้นำทหารใส่ปริบคลุมหัวใส่กระโปรงเปลี่ยนคำนำหน้าซะเถอะ อวยนักอวยหนารอนานหน่อยนะถึงไทยช้ากว่าเพื่อนบ้านแต่ชัวร์คิดรอบคอบแล้วขอให้มั่นใจงั้นงี้กากเอ้ยสุดท้ายขนาดนายกยังไม่กล้าฉีดแล้วจะมาให้ประชาชนมั่นใจได้อย่างไร ตอนนั้นธนาธรกับฝ่ายค้านออกมาเตือนกลับถูกพวกสลิ่มลุมด่าจริงๆแล้วมันน่าจะเอาไว้ฉีดให้พวกสลิ่มนะบางทีอาจจะทำให้หูตาสว่างขึ้นบ้าง เหตุผลที่เลื่อนฉีดเพราะว่ากลัวตายไหนบอกว่ายายี่ห้อนี้ที่ยืดเยื้อรอเวลามานานดีที่สุดยังไงล่ะไม่แน่จริงนี่ แล้วตอนที่เขาบอกให้เอาวัคซีนดีๆพวกคุณก็ไม่เอาเร่งรัดอยากได้ตัวนี้ไม่ฟังใครมาตอนนี้เสียเงินทิ้งใครรับผิดชอบคุณต้องตอบประชาชนให้ได้นะในข้อนี้ก่อนสั่งไม่รู้หรืออย่างไรทั้งที่ฝ่ายค้านก็ออกมาห้ามบอกแล้วก็ไม่ฟังพอจ่ายตังไปแล้วซื้อแพงกว่าประเทศอื่นอีกด้วยดันรู้มาจะขอตังซื้อใหม่อีกอดิซื้อทิ้งซื้อขว้าง วัคซีนไม่ได้มาตรฐานหลายๆชาติในยุโรปเขาก็ระงับการฉีดยังจะไปซื้อมาอีกไอ้ที่ดีๆกว่านี้ก็ไม่เอาไม่มีเงินจะซื้อก็ไปเปิดทางให้เอกชนเขาซื้อยี่ห้อดีๆโน่นจะได้เปิดประเทศได้บ้างยังจะไปการเอกชนเป็นหมาห่วงก้างไปได้แกไม่ได้ห่วงประชาชนหรอกนะห่วงตัวเองนั่นแหละแล้วสั่งมาซะเยอะเลยนะเนี่ยยี่ห้อนี้หมอไทยนักวิจัยไทยก็เก่งนะครับทำไมรัฐบาลไม่สนับสนุนทุ่มงบประมาณให้เขาศึกษาค้นคว้าสร้างวัคซีนของเราขึ้นมาเองล่ะหรือว่ามันไม่ได้นำเข้าไม่ได้ค่าส่วนต่างเยอะเหมือนนำเข้ามาหรือครับขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดและมติชนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ